สรรพสามิตเตรียมเก็บภาษีคาร์บอนนำร่อง ห้า อุตสาหกรรม นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศ อธิบดีกรมสรรพสามิตเปิดเผยว่ากรมสรรพสามิตเตรียมศึกษาแนวทางการจัดเก็บภาษีคาร์บอน ซึ่งเป็นหนึ่งในเทรนด์ที่ท้าทายต่อสถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่จะส่งผลต่อการดำเนินงานของกรมสรรพสามิตโดยเฉพาะภาวะโลกร้อนที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกทำให้ทุกประเทศค่ะต้องให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมโดยใช้มาตรการทางภาษีเป็นตัวขับเคลื่อนค่ะเพื่อสนับสนุนเป้าหมายของประเทศไทยในการเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันห้าสิบ ที่จะปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันหกสิบห้า เบื้องต้นกรมมีแนวทางในการสนับสนุนการนำเอาเอทานอลบริสุทธิ์มาใช้ในการผลิตพลาสติกชีวภาพเชื้อเพลิงชีวภาพอากาศยานที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในขั้นตอนการผลิตสินค้าและช่วยส่งเสริมให้มีการใช้วัตถุดิบทางการเกษตรเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะซึ่งนับว่าเป็นกติกาใหม่ของโลกโดยกลุ่มประเทศยุโรปได้มีการเริ่มดำเนินการไปแล้วใน ห้า อุตสาหกรรมด้วยกันก็คือ หนึ่ง ปูน สอง เหล็ก สาม อลูมิเนียม สี่ ปุ๋ย และ ห้า ไฟฟ้าค่ะและการจัดเก็บก็สามารถทำได้ สอง รูปแบบด้วยกันก็คือ หนึ่ง คำนวณจากสินค้าหน้าโรงงานใครผลิตออกมาเยอะเก็บเยอะใครไม่ปล่อยคาร์บอนก็ไม่เก็บ สอง คำนวณจากกระบวนการผลิตต้นน้ำปลายน้ำซึ่งจะต้องร่วมมือกับองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกว่ามีแนวปฏิบัติอย่างไรซึ่งการศึกษาจะได้เห็นผลในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะทั้งนี้ค่ะในงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมก็ตั้งเป้าจะจัดเก็บรายได้ที่ ห้าจุดหกเจ็ด แสนล้านบาทซึ่งแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลไปบ้างแต่ก็เป็นผลระยะสั้นดังนั้นสิ่งที่จะมาช่วยเรื่องรายได้ก็คือฐานภาษีใหม่ๆโดยเฉพาะภาษีสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เป็นไปตามจุดประสงค์การตั้งเป้าเป็นกรม อี เอส จี หรือกรมที่คำนึงถึงความรับผิดชอบ สาม ด้านหลักคือสิ่งแวดล้อมสังคมและการกำกับดูแลค่ะ